มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับถามมาว่าเสียบยอดช่วงไหนดีนะครับ ผมแนะนำแบบนี้นะครับให้เสียบช่วง หมดฝนนะครับ หมดฝนแล้ว มันจะติดง่ายกว่านะครับดูครับนี่ติดทุก ติดทุกกิ่งเลยครับนี่สองกิ่งนี่ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแห้งแล้วนะครับฝนไม่มีครับไม่ต้องกลัวว่า น้ำฝนจะเข้านะครับ ความชื้นก็ไม่มีแล้วนะครับมันทำให้กิ่งของเรานี่ ไม่มีความชื้นมันจะ ไม่เกิด เชื้อราไม่เกิดนั่นนะครับ มันจะง่ายครับติดง่ายมากช่วงนี้ครับเพราะว่าเป็นช่วงที่ ต้นไม้กำลังจะ แตกยอดด้วยนะครับ นี่ครับ นี่กิ่งเดียวก็ติดเลยนะครับนี่ ถือว่าติดง่ายมากครับ ลองดูนะครับพี่น้องมือใหม่นะครับถ้าใครอยากจะลอง เสียบยอดหัดเสียบยอดนะครับ ให้ลองทำช่วงนี้ดูครับเริ่มเสียบได้ตั้งแต่ตุลาหมดฝน ไปจนถึงติดลูกนั่นแหละครับ มันจะติดง่ายครับช่วงนี้ครับอากาศมันแห้งครับไม่มีความชื้นครับ ทำให้ยอดของเรานี่ไม่เสียหายนะครับ ไม่มีน้ำซึมเข้าตรงแผลนี่ครับ จะทำให้ติดได้ง่ายครับ ทดลองดูเลยครับพี่น้องไม่ต้องกลัวครับ ไม่ติดก็เสียบใหม่ครับ ของต้นตอของเราเองครับ ทดลองไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็จะรู้เองครับว่าทำยังไงมันถึงจะติดดีครับ